เดี๋ยวสงสัยตรงใดชาติเบ็ดก่อนแล้วก็ค่อยมาไม่แล้วแหละเพราะว่าเบ็ดเลือด18แล้ว ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ อยู่ไหนครับอยู่ตังค่ะ เป็นคนตรัง วันนี้วันเกิดดาวนี่นะคะทุกคน อวยพรให้ดาวนี่บ้างตะ วันนี้วันเกิดดาวนี่ เดี๋ยวอีกสัก แป๊บเดี๋ยวดาวไปเลยนะคะเดี๋ยวดาวตรงไปชาร์จแบตก่อนนะแบตมันกำลังจะหมดแล้ว เดี๋ยวค่อยมาไหม ตั้งแถวไหนครับ เมืองไม้ไม่ค่ะดาวอยู่ ชายแดนค่ะเป็นเด็กชายแดนชายแดนตังนคร <laughs> ผมเขาอยู่เมืองตังพี่อยู่ในเมืองเหรอคะ สุขสันต์วันเกิดนะครับคนสวยขอบคุณค่ะพี่โจ้ขอบคุณค่ะให้พรน้องบ้างเร็ว บอยน้องทุกรางวัลที่หนึ่ง <laughs> พี่โจ้ขอบคุณค่ะ พี่โจ้ขอบคุณค่ะดอกกุหลาบ สุขสันต์วันเกิดนะครับขอบคุณครับน้องนิว ไม่รู้น้องหรือพี่ ในเมืองครับอ๋อค่ะดาวอยู่เป็นเด็กชายแดงค่ะ อยู่ตังนครเป็นเด็กชายแดงค่ะไป อยู่รัศดาค่ะ อยู่รัศดาค่ะ สุขสันต์วันเกิดสุขภาพแข็งแรงนะครับขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยนะคะ แคปหน่อย ขอบคุณที่ติดตามค่ะ รัศดาแถวทอง <laughs> ทองล่อก็ได้ค่ะถ้าผีคิดว่าทองล่อรัศดาแถวทองหล่อไหมครับ เอ้ย รัศดาจังหวัดตรัง ติดตามเลยนะคะขอบคุณค่ะ ฝนกำลังจะมาอีกรอบ ไล่รอบคืนแล้ววันนี้ฝนมา แบตจะหมดหวานเจี๊ยบเหลาสวัสดีค่ะ หวานเจี๊ยบ ไว้เจอกันใหม่นะครับค่ะพี่โจ้ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่โจ้ พี่โจ้อยู่แถวไหนอะคะ ติดตามกลับแล้วนะคะพี่โจ้ พี่เดเด็กป่ายอมสวัสดีค่ะ โอ้ย นอนแหละ นอนในครัวแหละ โอ้ยแบตจะหมด สวยมากครับขอบคุณค่ะพี่เกียรติพงศ์ขอบคุณค่ะ กำลังเตรียมของ สวัสดี17คนค่ะ วีน่าใครโทรมาเข้าไหมดาวดูทีเร็ว หันซ้ายมา หันซ้ายมานี้ไอ้สิบอกอันอย่าง <laughs> หนุ่มอุดรสวัสดีครับมันไอ้ดาวดูก่อนด้วยใครโทรมา